สวัสดีค่ะ คิดถึงกันไหมเอ่ย จะไม่ได้หายไปไหนนะคะ เจนแค่รอ eFootball สองพันยี่สิบสอง เปิดค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เจนจะมาเปิดฟีเจอร์เสริมทัพกันรัวๆเลยค่ะ อ่า เข้ามาแล้วนะคะ เจนจะเปิดทั้งสี่แพ็คเลยนะคะ นี่ ไปเปิดกันเลยค่ะ เดี๋ยวเจนจะเปิดกองหน้าก่อนเลย ที่เห็นดำๆทึบๆไปเนี่ยเจนเปิดตั๋วฟรีนะคะ ได้นูเนสค่ะ การันตีแน่นอนนะคะ ว่าเราจะไม่ได้ตัวซ้ำนะคะทุกคน ตัวที่เจนอยากได้นะคะ ก็คือซาร่า พี่โดค่ะ แล้วก็วลาโฮวิชค่ะ ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าเจนจะเปิดได้ใครนะคะทุกคน เปิดได้แค่สามครั้งเท่านั้นนะคะ กดแล้วค่ะ ตรึด ซานโชค่ะ ซานโชนะคะ เพิ่มอรรถรสในการเปิดนะคะ ชึ้งชัง ครั้งสุดท้ายนะคะ กดแล้ว กดเลย ห้าดาว ปรืบ วินิซิอูสค่ะ วินิซิอูสนะคะ เฮ้ย ไปต่อเลย เจนจะเปิดรัวๆนะ แพ็คสุดท้ายนะคะแพ็คกองหลังค่ะ เหมือนเดิมค่ะ จะไม่ขออะไรมากนะคะ ขอแค่แถวบนก็พอนะคะทุกคน กดแล้ว กดแล้ว สามครั้งนี้ มา กดเลย เป็นใคร สี่ดาว มพาม อ่า คิเอลินี่นะคะ คิเอลินี่ ชิง สองครั้งสุดท้ายค่ะ ป้าบ ไทย สามดาวนะคะ ชิง เจนไม่รู้จักอีกแล้วนะคะ ไม่รู้จักค่ะต้องใส่เกลือนะคะเนี่ย ครั้งสุดท้ายค่ะ ครั้งสุดท้าย สาม เป็นใครเอ่ย สี่ดาวค่ะ ปึ๊บ โกอาเตสนะคะ โอ้ย โกอาเตสค่ะ ปึ๊บ ค่ะเจนก็เปิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านไหนอยากให้เจนมาล่าตำนานนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยค่ะ สำหรับวันนี้เจนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้เจนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย